มสาวรัก
สัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ ฟังด้วยกันตอนบ่ายกลับจากวินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว
แรงร่วมด้วยช่วยกัน ไม่นาน ก็เก่า เปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านบ่าวปาน
หนุ่ม
สาวปาน หนุ่มบ่าวสาวปาน
สองกายหัวใจเดียว
นา ทอระ
ฟังสิ
เสียงเละแน่
เขาว่าแตกแน่ว่ะ
มันดังไปอะ แล้วฟิวเลย
แตกมากอะต้องทำไงอะ
ไม่รู้ ฉันจะเอากีตาร์โปร่ง
อ่าฮะ
เอาใหม่เลย
มา แต่แน่แน่
อย่างอื้ออะเฟรม
เอออื้อมาก
ต้องทานท่านี้เว้ย
แต่แต่แต่ แต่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  กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง
ช้าไป
hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายดีแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก จนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกใน รักมาสุดอุราง สัญญาหน้าฝนเก่าๆหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าล้างบาง เอาใหม่
ฟังไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่เวอร์ชันธรรมดาไปปะ
เอาธรรมดาดีกว่าเนาะ
ที่ลดครึ่งทีอะ สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่เข้ามสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการ
บริการ
เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมหรือชอบเพลงปานมันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักรำคาญเล กันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในรักมาสุดแรงเรื่องไง ไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยวความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วเอาเลย
เฮ้ยเรา
เอาอันใหม่ดีกว่า
เรามั่วประสานมากเลยว่ะ เรามั่วประสานมากอะแก
ความเหงาเอาใหม่นะหนึ่งสองสามความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ
หนุ่มสาวได้มาพบกัน
เอ้า เฮ้ยทำไมเป็นเสียงนี้
ใช่ปะคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงามาสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน หนุ่มร้องเพลงมา
ความเหงา
ความความเหงาของเขา
ความเหงา
ของใครเนี่ย
เป็นขั้วบวกขั้วลบ
ของใครนี่ ของใครอยู่
ของเรา
เดี๋ยวนะ ครูปุ้มอัดไว้อะโทรศัพท์เพลงอยู่ไหนอะ ความเหงาเป็นคู่บวกคู่ลบหนุ่มสาวเออนี่ไงได้ละความเหงาเป็นคู่บวกคู่ลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
คนเหงาย่อมเข้าใจ
คนเหงา
วันเสาร์นี้
สายตาเศร้าๆอย่าคอยตามกัน เข้าใจไหม
มีอยู่อันนึง
อย่าคอยตามกัน
รักว่ามันยังไงวะ อ๋อ มันไม่ใช่เสียงดังนะรัก รัก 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 รักกันได้ไง งงว่ะโอ้ยคิดว่าจะทำได้ป่ะทำได้เนาะ
ทำได้ทำได้เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ
รักกันได้ไง
อ่าใหม่นะ เราก็มีแค่เพียงสองคน อยู่ทนจนคนสงสัย ว่าเราทำไมทนไหว
รักกันได้ไง ทั้งที่ชอบ